คนแต่ละ performance ต้องบริหารจัดการยังไง จากที่เคยได้พูดไปแล้วว่าคนเราสามารถที่จะแบ่ง performance ออกเป็น 4 ก้อน คือกลุ่มที่เรียกว่า star problem child workhorse และกลุ่ม deadwood 4 กลุ่มนี้จะมีวิธีการบริหารจัดการที่แตกต่างกัน ถ้าวันนี้เราเจอว่าใครเป็น star กลุ่มนี้คือคนที่มีผลงานโดดเด่น มี performance ที่ดี เป็นดาวรุ่งพุ่งแรง กลุ่มนี้ครับสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องมีการ challenge เขาและก็ตั้งเป้าหมายเขาในการเติบโต วาง career path ให้ชัดเจน และที่สำคัญก็คือทำให้เขาเนี่ยเห็นว่าเขาคือ role model ที่ดี มีการให้รางวัลทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้อง และสมควรได้รับความสำคัญ และได้รับการสรรเสริญ และก็คอยสนับสนุนเขาให้เขาเนี่ยมีการพัฒนาตัวเอง เพิ่มทักษะ แล้วก็เตรียมตัวเติบโตต่อยอดในอนาคต กลุ่มที่ 2 เราเรียกว่า problem child กลุ่มนี้ฝีมือดี แต่นิสัยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มีความดื้อ มีความต่อต้าน กลุ่มนี้เราต้องใช้วิธีในการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน ทุกอย่างที่เราวางไว้ให้มันเป็นกฎ เป็นกติกา เป็นนโยบาย เป็นระเบียบ ดื้อไปทางไหนเราไม่สนใจ เราสนใจแค่อย่างเดียวคือคุณทำผลงานได้ตามเป้าหรือไม่ และอีกอันหนึงก็คืออย่าให้คนที่เป็นคนที่ทัศนคติดีของเราเนี่ยไปขลุกอยู่กับเขามากจนเกินไป แน่นอนครับประสบการณ์อาจจะน่าเรียนรู้ แต่นิสัยเรียนรู้มาด้วยคงไม่ดีแน่นอน ควรจะแยกออกไปไม่ให้เขาเนี่ยไปวุ่นวายกับคนอื่นและมีอิทธิพลมากนะอันที่ 3 คือกลุ่มที่เรียกว่า workhorse กลุ่มนี้อาจจะฝีมือไม่ได้ดีมาก แต่มีความขยันมีความตั้งใจ มีความอดทน กลุ่มนี้เราควรจะต้องมอบหมายงานที่ไม่ยากจนเกินไป เป็นงาน routine ยิ่งเหมาะ หรือเป็นงานที่สามารถที่จะทำตามได้ง่าย มีโครงสร้างไม่ซับซ้อน กลุ่มนี้เราสามารถทำได้โดยการให้รางวัลเขาในเชิงของพฤติกรรมการทำงาน เรื่องของเบี้ยขยัน เรื่องของการที่ให้คุณค่ากับเขาในแง่ของวินัย เราก็สามารถที่จะส่งเสริมเขาและก็ผลักดันเขาให้ค่อยๆทำงานในปริมาณที่มากขึ้น และบางครั้งเราสามารถที่จะให้เขาเนี่ยเป็นหัวหน้างานในการตรวจสอบได้ด้วย อันที่ 4 ก็คือกลุ่มที่เรียกว่า Deadwood กลุ่มนี้เราเตรียมตัวเลยครับ เพราะว่ากลุ่มนี้ performance ไม่ดี ทัศนคติก็ไม่ดี ถ้าพูดตรงๆเลยเข็นยังไงเนี่ยก็ไม่น่าจะเข็นไป สิ่งที่เราต้องทำก็คือแยกเขาออกมาให้ไม่มีอิทธิพลกับในทีมและในองค์กรก่อน ถ้าเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะกลายเป็นคนที่ทุกคนสามารถชี้ได้ว่า คนนี้ก็ไม่เห็นทำงานเลยทำไมยังอยู่ตรงนี้ได้ เอ๊ะทำไมคนเนี้ยเขาถึงยังได้รับโอกาสอยู่ทำไมยังสามารถได้เงินเดือนเท่าๆกับพวกเขาทั้งๆที่ไม่ช่วยอะไรเลย เราจำเป็นจะต้องแยกออกมา และจะต้องมีการแจ้งให้คนอื่นรู้ว่าเราเตรียมตัวที่จะให้การตักเตือนเขา และเตรียมตัวที่จะวาง deadline เขาแล้ว ถ้าเขาไม่พัฒนาต่อ และเขาจะไม่ได้อยู่ในทีมอีกต่อไป อย่าลืมที่จะสื่อสารกับคนอื่นด้วยว่าเรากำลังวางแผนอะไรกับ deadwood กลุ่มนี้ ทั้งหมดนี้คือ 4 แบบครับที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในลักษณะของคนที่มี performance แต่ละแบบได้ อย่าลืมนะครับ แต่ละคนมีลักษณะการบริหารไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเอาความผิดพลาด หรือความคาดหวังของคนกลุ่มหนึ่งไปวางกฎระเบียบวางนโยบายจนไปควบคุมคนอื่นๆ โดยที่ไม่จำเป็น รับรองครับว่าเราจะสามารถผลักดันและสามารถที่จะจัดการคนแต่ละแบบได้อย่างเหมาะสมอย่างแน่นอน ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ